ชื่อเล่นชื่อตุ้ยครับ ก็อยู่กับแฟนแล้วก็หลานสองคน ก่อนหน้านี้ผมอยู่หน้าวัดอยู่ตรงตลาดนี่เอง อันนี้ผมก็เลยย้ายเข้ามาอยู่นี่40 กว่าปีแล้วครับ ผมก็มีความสุขได้ดู น้ำได้ดูเรือวิ่ง และอากาศเขาก็ดี มันต้องใช้ทุกวัน เรามีเครื่องกรองน้ำแล้วก็แช่น้ำ อันไหนกับข้าวที่เราซื้อมาเป็นวัตถุดิบแล้วก็ต้องแช่เก็บไว้ การใช้ไฟฟ้าถ้าเรารู้จักใช้ แล้วก็ป้องกันเนี่ยมันก็โอเค แต่อย่างเรื่อง ไฟดับหรือว่าอะไรแล้วแต่เราก็ต้อง มีตัวสำรองไว้ เพราะเราอยู่ก็เคยมีเหตุการณ์นี้มาหลายหนแล้ว ก็เลยอยู่มันมีเหตุการณ์อ๋ออยู่ไม่ได้ครับ เพราะไหนเด็กเล็กแดงต้องนอน และอยู่กับน้ำอย่างเงี้ย ยุงเยิงมันเยอะนะ เราไม่มีพัดลมเป่าไม่มีอะไรอย่างนี้ อย่างไฟเนี่ยมันอยู่ที่ต่ำเกลียดกันนะเฉียดกันน้ำ เราก็ต้องกะยกขึ้นให้หมด ยกหมดทั้งหลังเลย คือไม่เอาแล้วที่ต่ำแต่ยกหนีน้ำให้หมด มันคือแบบพอเห็นน้ำมาเรานั่งมองว่า จะถึงปลั๊กอยู่แล้ว พอน้ำลงปุ๊บเรารีบย้ายเลยใช่ใช่ เพราะปีหนึ่งน้ำนี่ไม่ได้อยู่ปกตินะ มันจะมากจะน้อยแค่นั้นเอง อันนี้ยังดีนะครับนี่ยังน้อยนะ เคยท่วมมิดลูกตั้งเลยเนี่ย <laughs> แต่นอนเนี่ยผมนอนอยู่บนโต๊ะกินข้าวกันนะแล้วเอาที่นอนขึ้นไป <laughs> อย่างนี้หลายคนแล้วก็เลยแล้วทำให้เรารู้อย่าง เตรียมพร้อมทุกอย่าง